ไอ้ยะสองแปดศูนย์
อ่า
สองใบนี่สิบสองล้าน
วัดหลวงวัดวัดหลวงปู่หมุน
แม่น
สองใบ
เออ
งวดเมื่อกี้บ่แม่น
งวดมันหันน่ะบ่เลขเลขเลขมันหอแต่ออกมาเลขสองเจ็ดสองนั่นมันหอแต่ออกมา แล้วมันมาอ่านช่วง ช่วงเลขสิออกได้บ่ทีนี้เลข สองเจ็ดสอง
อ๋อ
เจ้ามือใดก็บ่รับ
อืม
บ่รับเลยงวดมันหัน
เขาปิดปิดรับเลยบ่รับเลย
แม่นบ่รับเลย เลขสองเจ็ดสอง เขาถือรางวัลที่หนึ่งกับหลวงปู่หมุนเด้
โอ้ยขนลุก
วันสองสามมื้อที่แล้วก็ไปอยู่ปิดละไหวไผเขาเพราะคน
เพิ่นไปบูชาน่ะเพิ่นไปบูชาเหรียญ เพิ่นไปบูชาเหรียญมาที่นี่มันมีเลขนะ มาที่นี่มันก็เพิ่นก็ไปหาซื้ออยู่ในแผงอยู่ในวัดนั่นล่ะ
เหรียญหลวงปู่นี่บ่
แม่นครับเพิ่นไปบูชาเหรียญนะมาที่เลขบูชาเหรียญน่ะมันสองเจ็ดสองนะ อืมมาที่มันก็ไปซื้อลอตเตอรี่นั่นล่ะ อีกหนึ่งก็ถืออยู่ไสล่ะอยู่ขุขันธ์หรืออยู่ขุนหาญนั่นเด้หกล้านนั่นเด้
อ๋อ เออเห็น
สิบสองล้านนี่อยู่ราศี
อืม
โอ้แสดงว่ามีแต่สีเกตเลย
แม่นมีแต่สีเกตครับนี่ รวมสิบแปดล้านอยู่สีเกตเท่านี้
เห็นเห็นเขาเว้ากันเต็มแซวใส่แต่ว่าบ่ทันได้เบิ่งว่ามันอยู่ไสแหน่น่ะ
แม่นครับ แม่นครับอยู่สีเกตเท่านี้ครับ เลขมันมาอันเด้อันช่วงเลขจะออกแล้ว
อ่านยามคืน
ใบสองใบสามแล้วครับแม่นเลขมาอันช่วงนี้ แต่ขนาดผมสิซื้อกันซื้อบ่ทันเนาะ ช่วงนั้นผู้ใดมีเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสองนี่เขาจะเอาเหมือนในลอตเตอรี่นะ ก็นี่แม่บางคนแม่แม่บางเจ้าใจเขานี่เหมือนกับมีเลย คนถือหลายได้เลยตัวนี้
มันก็จังสิสมใจเจ้า
เห็นว่า นี่ครับนี่ เขียนออกว่าหายวัน
อ๋อสอง
เจ็ดศูนย์ บางคนกัน หนึ่งเดียว เอาเลขหาเลขหาเลขมาใส่
อ๋อ
นี่ได้มันออกนี่บางหันเลขเจ็ดนี่มันออกออกออกเจ็ดสองด้วยกันศูนย์เจ็ดสองด้วยกัน
อ๋อเจ็ดสอง อืม
อืม
กระถือเต็มเต็มเลย
แม่นครับ
แต่แต่คนหูจักเบิ่งนะครับเนาะ
แม่นครับบางคนมันหูจักเบิ่งในเป็นสังเกตแต่ว่าคนบ่ได้นั่นดอกแต่ว่า คนสังเกตก็คือว่าเนาะตีเป็นเลขมาเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อืม
แต่คนมักเลขแน่มีมีโชคมีดวงแน่ก็
แม่นครับ แม่นครับ
ไปในกันได้หมดเลย
ก็คือคันบางคนก็ว่าบ่บ่บ่ซื้อก็บ่บ่บ่นั่นเนาะครับเนาะ
<laughs>
แต่ว่ามันก็บุญไปแล้วแต่วาสนาแล้วแต่นั่นของผู้ใดของมัน
เมืองเหล็กเสาหลักตัวนั้นนะ
อืม
มีเสาหลักตัวใดต้องเสียงไว้เมืองมหาแม่นายโชคงวดนี้
เออ
สองกิโลตัวนั้น
เออ
สิบแปดด้วยนั่น
นั่น
อืม
นั่น
เห็นไหม
แปดกับห้าหกว่าเขากิโลตัวนั้นเนาะแม่นบ่เราต้องกดแม่นแม่น
แล้วหลังที่เราตั้งแต่ตอนนั้น
สิบแปดก็ห้าหก
ฟังฟังฝุ่นมีบ่
บ่มี
มีแต่ฟังนี่ฟังเดียว
แม่นครับ
แต่ว่าข้างล่างมันก็มีเนาะสามเจ็ดหนึ่งสามแปด
สุดยอดเลยเต็มเต็มเนาะเนาะ
โอ้ยสองเจ็ดสองเต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลยด้วย นะงวดนี้ โควิดออกแล้ว
สองเจ็ดสองแม่ฮันนี่ โอ้ยเสียดายเนาะบ่พอ มาพอที่หลังอีกเลย
งามดีๆครับ เนาะ
แต่แต่แต่ว่างวดนี่อะเร่งๆเนาะสองแปดศูนย์นี่
งานสองแปดศูนย์ โอ้นี่ครับ
ว่ามันครบอายุสิบแปดปี
แม่นบ่สิบแปดและสิบเจ็ด
สิบแปด
โอ้ย คนไปซื้อคนไปซื้อนั่นแล้วทีละสองเก่า
วันเกิดอ่านตัว
คนไปซื้ออายุไอ้บ้านเกิด
วันเกิด คนมาซื้ออายุแล้ว มันออกวันอาทิตย์นั่นสิมัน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 บ่ไม่แน่นอนเลยวันอาทิตย์อีกเลย
อันนี้ดี
เออ
วันวันอาทิตย์อีก
มันอยากตัวเรา
เขียนไม่เลย
แต่วันอาทิตย์เขาว่ามันมีแปดเลย
วันอาทิตย์นี่มีเจ็ด มีเจ็ดมีหนึ่งแน่นอนเลย
มีเจ็ดมีหนึ่ง
แล้วคือผมว่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ตัวซื้อตัว
เออ
ถ้ามันก็ตรงกับเลขอันเขาก็นี่นะ
มันตรงก็เลขอันเขาดิสองเจ็ดสองอ่ะ
อันเขาเลี้ยง ไม่ได้มันดี
นี่หมานอยู่เพราะท่านได้ไปขึ้นเงินอยู่ หมานสามตัวหนาที่สามศูนย์หก ใบอยู่
ไอ้ไอ้
เลี้ยคอนเลี้ยคอนประตู
ไอ้ขอเบิ่งเนี่ย
ศูนย์สามหกทำงานกันเป็นเรา
ตัวนี้บ่
รับไว้รับไว้
ของอายเราเนาะ
อ่าลองไปเลยครับศูนย์แปดสอง
แล้วนี่แม่บางคนแม่แม่บางเจ้าใจเขานี่เหมือนกับนี่เลย คนถือหลายเลยเลย
เออนั่นแหละ
ว่าเรื่องกันมันมันทางเลี่ยงเลยใช่ไหม ว่า
เจ็ดแปดเจ็ด
อ๋อ
เจ็ด
เออ
แอน
สองศูนย์เจ็ดมันก็ออก
สองศูนย์เจ็ดก็มาออก
ยังสองสองสองสามสองสองมันไปแล้วยังสองสามสามสองสองศูนย์ศูนย์สอง
โอ้แมนครับเนาะเลี่ยงมากกับถือเลย
สุดยอดเลยเต็มเต็มเนาะเนาะ
โอ้ยสองเจ็ดสองเต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลยด้วย นะงวดนี้ ไฟฟ้ายุ่งเครื่องมานะ
แล้วก็ยังบอกเขาอยู่วิ่งหนีสิต้นนี้วิ่งหนาที่ต้นนั้นแล้วก็ว่า
บอกว่า
นั่นดิสองเจ็ดสองเพิ่ม
อันอันใดอ้าย
อัน
แม่นว่า
เลขงวดบ่หันบอก
แม่นนั่นน่ะแม่นนี่ดี
ต้นนี้งวดหน้าต้นนั้นโอ้
นั่นออกนี่ดีเลยสองเจ็ดสอง
สองเจ็ดสองเนาะ
มันออกไม่ออกแปดเจ็ดเห็นไหม
มันนั่นออกแปดเจ็ดทางล่างครับนั่นมันงวดนี้ออกสองเจ็ดสองนั่น
อ๋อ อ้าวมันเหลือสองแปดศูนย์นี่แหละบัดนี้
แม่นนี่
สองแปดศูนย์มันออก
เออ
ว่าหลักกิโลทั้งคุณมันสิบแปดเนี่ย
สองสามแล้ว
สองแปดศูนย์ว่าท่านออกได้ไอ้
สองเจ็ดสองครับ
สองมันบ่มีดวงเลยบ่ได้
สองเจ็ดสอง
ถ้าบอกคนนี่คือ
ซื้อลอตเตอรี่นะเพียงลอตเตอรี่แล้วมันที่หาไว้บ่ไก่บ่
อันนี้สามแปดเจ็ดออกไปแล้วครับแปดเจ็ด
บ่มีสองเจ็ดสอง
คูณสองเจ็ดสอง
เอ้า
เต็มเต็มเลย
มาหาซื้อสองเจ็ดสอง
เอาไปเหยียบหาบาท ทะเบียนรถบ่
แปดศูนย์เลยอ้าวตรงกันเลยวันนี้
ตรงกันเอาเลย
งวดที่แล้วนะครับเด้อ มันออกไปแล้วครับสองเจ็ดสอง มันก็เหลืออยู่สองเจ็ดหนึ่งครับกับสองเจ็ดเก้าบ่นี่
เจ็ดแปดเจ็ดมันออกมันบ่ ยังสอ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 งสามเด้อมันสิออก
อัน
ตั้งตั้งมันก็ออกเบิดเด้ สองศูนย์เจ็ด
สาม
เจ็ดแปด เจ็ดแปดแปดเจ็ดแปด
เลขสามตัวนี่ออกออก
เจ็ดแปดเจ็ดมันออกอ่ะ
ออกอะไรกันนี่ดิ
แม่นครับแปดเจ็ดออกแล้ว สองเจ็ดสองออกแล้วเหลือสองแปดศูนย์
อันนี้สามแปดเจ็ดเนาะงวดนั้นเนาะ
สองสองก็ไปแล้ว
นั่นเดี๋ยวเจ็ดแปดเจ็ดตัวนี่
ครับ
ยังสองศูนย์ได้ป่ะ
เบิ่งเนื้อเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดก็ออกเนี่ยนะ
เยอะนะ
เจ็ดแปด
ว่าเลี้ยงกันมันมันทางเลี้ยงเลยเห็นไหม ว่าแต่ว่า
อืม
เจ็ดแปดเจ็ด
เจ็ดแปดเจ็ดอ่ะ
อ๋อ
เออ
แอน
สองศูนย์เจ็ดมันก็ออกเพราะว่า
สองศูนย์เจ็ดก็มาออกแล้ว
ยังสองสองสองสามสองสองมันไปแล้วยังสองสามสามสองกับสองศูนย์ศูนย์สอง
โอ้แมนครับเนาะเลี่ยงมากกับถึงเลย
แอนเออฉันคิดคิดในทิศดีๆนะคิดในนี่แมนอยู่
เหลือเหลือเหลือแปดแปดเจ็ด
ยังสองศูนย์
สองศูนย์
สองศูนย์
สองสองสาม
สองสามแปดศูนย์
แปดศูนย์
แปดแปด
เออแปดแปด
สองแปดจะยังเนี่ย
สองแปด
แต่ถ้าเป็นเลขตามโต้นะถ้าเลขหามนะคือว่าน้องงูนี่มาเลขหามนี่
แมนครับ
แปดแปดเจ็ดบนบนไหนเลยเจ็ดแปดแปดนี่
เจ็ดแปดแปด
ตรงกลางล็อกกลางนะครับนี่
แมน
ส่วนหมามาเลขหามนะ
แต่เดี๋ยวนี้มามามาเกือบมาที่นี่ไล่กันเล่นเนาะ สามงวดก็แมนบอกไล่กันไม่เห็นเนาะ
เออแล้วเราอยู่นี่มัน
แล้วว่าที่นี่ออกตรงๆเลยเนี่ยสองเจ็ดสองส่วน
สองสองก็ออกแล้ว
สองสองออกแล้วยังแปดแปด สามแปดก็ออกแล้ว ยังแปดแปด แปดแปดครับสองสามสามสอง
แปดแปด
ครับแปดศูนย์
เออนั่นแหละ
เลขมันออกบ่ค่อยงาม เลขแต่ละ
จิตอายเป็นงูมีพิษไล่คนคนเลี้ยง เสียงเขาเอินเชิญเอาหลีกทางเรื่องของอันดัง